Thinking about your love. Too much, too much.
ตาดาพบกับช่องฟอร์โฟร์ CHANNEL
แล้ว
พูดไม่ดีเลย เอ้ยจ้า วันนี้เราอยู่กันที่จันทบุรี เรามาเที่ยวกันนะทุกคน วันนี้เรามีแผนไปกันหลายที่อยู่เด้อ แต่ก็แบบว่านั่นแหละ ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ ก็มาเจอกันในเวอร์ชั่นที่สวยขึ้น
เก่งนะ
ไม่ได้ลงคลิป YouTube นานไงไปเจอกันค่ะว่าเราจะพากันไปที่ใดนะมือนี่เด้อ ฝากติดตามข่อยในเด้อ
ใช่
ขอบคุณค่ะ อันนี้เราจะเป็นบัสขึ้นรถ
56 56 56 มีคนขึ้นไปด้วยนะ
เลขอะไรนะ
มีคันอื่นไหม
นี่ เราได้บัสแล้ว
อันนี้ของไอ้
คันไหนก่อน พี่อะ
จะให้ของเนี่ย
คันใด
ไหน
อ๋อ เลขนี้ คันนี้ที่เราจะขึ้น
อันนี้ต้องฉีกไหมครับ
อ๋อ เลข56นะคะ คันนี้ที่เราจะขึ้นไปด้วย ซึ่งเราไม่ได้ขึ้นคนแค่นี้เรามีชาวบ้านอื่นขึ้นไปด้วย เพราะว่าเราอาจจะแบบถ่ายมากไม่ได้นะคน เพราะเรากำลังจะขึ้นรถแล้ว ไปจ้า อันนี้ก็คือถึงบนเขาคิชฌกูฏแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นจุดเดินขึ้นซื่อๆแหม นี่จ้ารถเยอะมากคุณแม่ คนก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าใกล้จะปิดเขาแล้ว เรามาขึ้นกันวันที่1 เมษายนแต่ว่าปิดเขาวันที่9ไปจ้า อุ้ยก็จะมีร้านค้าด้วย โอ้ย เราไปทางไหนอะทางไหนก็ได้
เฮ้ยเพิ่งเริ่ม
สู้ๆค่ะ ได้อยู่เหรอ
ใจเต้นรัวเกิน
อ้าว เมื่อกี้บอกอะไร ปีหน้าจะเดินขึ้นนี่
เดินแค่นี้ได้ไหมบนว่าเดินขึ้นแค่นี้
อย่าออม อย่าออม energy
ยังเอาไหน energy
จ่ายตังค์แล้วก็แบ่งขึ้นมา
800ปะ
ไม่ทันแล้วตอนนี้
800มั้งพี่
800เหรอ
น่าจะหรือเท่าไหร่ไม่รู้
ได้จุกมันนะพี่
หอบเหรอ พี่จะกินอะไรกันปะ
เป็นไง
กินไหม ทำไมทำหน้าหอบกันกันนะ
ก็ว่าอยู่ เมื่อกี้ทำไมมีเด็ก
ฮะ กินเลยเหรอ
ไม่กินกินน้ำใช่
นี่ฮะเคยมายังไม่ถึงของเยอะเลย
กินไอติมปะ
ไม่กิน อย่าพึ่งเลยปะ
เราก็เป็นเด็กคนหนึ่งก็หิว เฮ้ยมีแวะเติมน้ำด้วย
เราเพิ่งเดินมายังไม่ถึง50 เมตรเลยนะ
ทางเดินก็โอเคเลยนะทุกคน
นี่
ทางเดิน
เจ้า
เดินกี่เมตรแล้ว ถึงเรายัง
ยังเล
<laughs>
ย
ซ้อมเดินเข่าละหนึ่ง
อย่าไปไหว
คุณแม่คือทุกคนดู มาถูกที่ถูกจังหวะไม่ไหวแล้วดูเลิศ
ไปเดินขึ้นมา
นี่ฉันจะพาไปเบิ่งอะไรเด้อทุกท่าน อันนี้คือทางที่เรากำลังจะต้องเดินขึ้นแต่คุณแม่ดู
ไปวาง
มีหมอกด้วย อันนี้เป็นเวลาประมาณ จะ6 โมงแล้วค่ะอีก9 นาที สวยเลิศไม่ไหว
เขาปล่อยไดไอซ์อะ
หัวแดง
มีหมอกเหรอเห็นปะ
อยากรู้ว่าเครื่องมันอยู่ตรงไหน
สวยมาก
เครื่องอ่ะ
ไม่ต้องเดินลงไปเปล่า
ทาดา โอ้แม่ขอโทษ มีหมอกมีควันใดๆ
ไอ้ไม่ยืน
ถึงแล้วมั้งนี่
ยัง
ไม่มั่นใจว่าถึงแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลงถ้ำฤาษีกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้เราลงถ้ำกันก่อนนะ คืออากาศดีมากคือแม่ไม่ร้อนนะแต่ว่าเหงื่อออก
น้ำสี่
อันนี้ลงถ้ำก่อนจ้ะแม่ไป
โอ้น้ำสี่
จะพาลงถ้ำเด้อ อะไรคุณพี่เขาสิเข้าไปไหว้ปู่ ตอนนี้เฉยอยู่ในถ้ำนะคะทุกคนถ้ำปู่ ขออนุญาตปู่ถ่ายคลิปด้วยนะขออนุญาตคุณปู่ถ่ายคลิปด้วยนะคะ โอ้ยเจอใครเอ่ยเจอองค์พ่ออีกแล้ว ขออนุญาตครับ ออกจากถ้ำแล้วค่ะคุณพี่นี่จะทำการออกจากถ้ำเนาะ ไปกันต่อเดี๋ยว
ที่ พระพุทธเจ้าเป็นบาทพระพุทธเจ้า
เราก็ยังไม่ได้ถึงรอยพระพุทธบาทนะทุกคน อันนี้เราอยู่ในออกจากถ้ำแล้วเราก็จะไป
แต่อธิษฐานเป็นบาทคว่ำนะ เขาเรียกว่า
ใครจะมาแล้วทุกคนก็มีห้องน้ำให้บริการมี
บาทแรกที่ เราจะได้รับสร้างร่วมกัน
ขนม น้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงว่าจะแบบมีห้องน้ำไหมคือมีห้องน้ำนะทุกคน
กับเราให้ได้ เจริญรุ่งเรือง แล้วก็หยาดพระโลหิตมีอยู่ 3กล่องติดกล่องไหนก็ได้
เลิศปังๆ อันนี้เราก็ถึงเขา
ก็ติด
แล้วไม่ใช่อันนี้ก็คือเราถึงรอยพระพุทธบาทแล้วนะทุกคนเห็นไหม
รอยพระบาทก็เดินไปเห็นลูกบาทนู้นนะเอาศีรษะไปรับ
เห็นปะคือคนก็เยอะอยู่แต่ก็แบบไม่ได้เยอะเท่าช่วงแรกๆที่แบบว่าเขาลงกัน
สัมผัส บาทมาศจันบาทพระพุทธเจ้า
เห็นปะเดี๋ยวจะพาไปไหว้นะคะเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะ
เราจะได้มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ร่มเย็นเป็นสุขกัน
เอา มะลิ เอาพลอยอะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อมาจากข้างล่างอะไปไหว้แต่เนี่ยคือไม่รู้ว่าปกติเขาให้เอาขึ้นมาไหม
เราจะได้สำเร็จ ร่ำรวยการเงินเจริญการค้าก้าวหน้าการงาน
แต่คือเราเห็นข้างล่างมีขายไงเราก็เลยแบบซื้อติดมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่า
รับพลังแห่งความโชคดีมีชัยรับพลังแห่งความ
เป็นแบบใจนะคะทุกคนไปกันต่อ
สำเร็จ
อาดาอันนี้คือกำลังรอสวด
ตลอดอธิษฐานแบงก์ก็หยิบมา
รอสวด
อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าให้รอเป็นชุดๆเพื่อที่จะสวด
ใส่บาตร หยิบของคนอื่นมาด้วยก็ได้ป้องกันลมเอามาใส่ในบาตร
แบบ ไหว้แล้วก็ค่อยไปปิดนะทุกคน แต่จริงๆจะปิดเลยก็ได้แต่ว่า
ถือว่าป้องกันไม่ให้ลมพัดหนี
รอสวดก่อนมันได้ก็คือเราก็3คนก็คือนั่งรอ
เอาใส่ในบาตรไว้
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เป็นนิมิตหมายบอกเงินจะได้ คาราเวนะ วันทานะ ปาน
อันนี้คือกำลังจะขึ้นไปแบบไหว้อย่างงี้นะทุกคนตาม
ด้วยเทิน น้อมจิตน้อมกายลงขอพรกันบอกชื่อบอกนามสกุล เรามาในวันนี้ปรารถนาความสำเร็จสิ่งไรน้อมจิตน้อมกายอธิษฐานต่อ
นะเมื่อพระสงฆ์เดินลงสู่ลานพระพุทธบาท
ก็คือประมาณนี้ค่ะทุกคนที่เขาคิชกูฏ
กราบพระบาทแล้ว3 ครั้งวางสักการะ
อันนี้ก็คือ
นอบน้อมต่อเบื้องยุคลบาทพระศาสดาแล้ว
บรรยากาศ ตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็คือ
นะครับพระนาคประสงค์อันมาผมจะนำพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะ3 ครั้ง
หมอกเยอะมากคือแบบเดือนเมษาหน้าร้อนแต่บนนี้ไม่ร้อนนะจ๊ะคือ
โดยพร้อมเพรียงกัน
อากาศดีมากอันนี้เราจะไป
นะครับเมื่อคืนวานผมได้ปล่อยไลฟ์สดลง
ถ้ำผาแดงต่อทาง
YouTube ไปนิดนึงนะ
ไปเอ้ยไม่ใช่ผาแดงเขาเรียกว่าทางไป
คุณมาถกทางสังคม ที่คืนนี้ท่านไม่ได้ยินเครื่องในสักนิดเลยนะ
ผ้าแดงผ้าแดง อ่ะเราก็จะย่างกันไปต่ออีกประมาณ500เมตรนะคะประมาณนี้ โดยประมาณนะคะฉันไม่รู้ไม่มั่นใจ โอเคอันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะแต่ก็มีไฟส่องสว่างคนเข้ามาตลอดเพราะว่า ความเลิศความปัง <laughs> อ่ะให้ดูทาง โอ้ อันนี้คือทางเดินใดๆก็จะมีแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะคะก็ขึ้นเขาอีกนิดนึง อ่ะ ชาวบ้านโทรตามแล้วหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เลย
เออ
นี่กำลังจะถึงแล้ว
ไปถึงแล้วจุดพัก
ไม่ถึงแล้วใช่ไหมพี่ อ้าวหนูนึกว่าเห็นนั่งแล้วนึก
เอ็ง
โอ้โหเจอกันอีกแล้ว ความเลิศความปัง
Thinking about your love. Too much, too much.